เมื่อวานก็มีเรื่องราวที่ทีมงานอีจันของเราเนี่ยยังคงเกาะติดอยู่เนาะ
อา อืม ครับ
สำหรับข่าวเรื่องที่มีนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งย่านรังสิตปทุมธานีนะคะพบว่าเป็นศพ
แห่งหนึ่ง ครับ เป็นศพ
นะถูกฆ่าปาดคอแล้วก็หมกอยู่ในป่าข้างทางนะคะซึ่งเมื่อวานน้องพีพลอยก็เกาะติดคดีนี้แล้วก็ได้ไปติดตามคดีสัมภาษณ์กับเกี่ยวกับเจ้าที่ตำรวจด้วยในการคลี่คลายคดี
อืม ครับ อืม ครับผม อืม
แต่ว่าพอ
โอเค
ตำรวจก็เร่งคลี่คลายแหละเนาะ
อืม
รวบรวมพยานหลักฐานแล้วเนี่ยก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะเจ้าที่ตำรวจก็มองชูประเด็นเป็นหลักเนี่ยก็ อาจจะนะคาดว่าอาจจะ
ครับ
ปลิดชีพตัวเองหรือเปล่าแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นในเรื่องของฆาตกรรมทิ้งนะคะ
อืม อือฮึใช่
เดี๋ยวหนูจะเล่าถึงเรื่องนี้ก่อนว่าทำไม
ทำไม
มันถึงมามีประเด็นว่าปลิดชีพตัวเองได้
ครับผม
บาดแผลร่องรอยของบาดแผลที่พบเนี่ยนะคะของนักศึกษาหนุ่มคนนี้อายุ 25 ปีนะคะลูกเพจก็สำหรับบาดแผลที่พบเนี่ยพบว่ามีรอยถูกกรีดที่ข้อมือขวา
อืม อืม อืม
นะเป็นอาวุธมีดนะคะใช้กรีดเพราะว่าที่ข้างศพเนี่ยพบอาวุธมีดนะคะตกอยู่ข้างศพด้วย
ครับ
นะคะเป็นมีดเล่มหนึ่งก็เป็นมีดทำครัว
อืม
ขนาดกลางๆนะคะมีดปลายแหลมเนี่ยแหละนะคะ
อือฮึๆ ครับผม
มีร่องรอยถูกกรีดที่ข้อมือขวานะคะแล้วก็มีร่องรอยอย่างที่บอกไปว่าถูกปาดที่ลำคอแต่ว่าแผลเนี่ยก็เป็นแนวยาวแล้วก็ลึก
อืม
มากๆเลยนะคะบริเวณลำคอคราวนี้เนี่ยมีดเนี่ยตกอยู่ข้างตัว
ครับ
ที่มีดมีร่องรอยของเลือดนะคะ แล้วก็ที่ตัวเนี่ย ทรัพย์สินไม่ได้สูญหายไปโทรศัพท์ก็ตกอยู่ในน้ำข้างตัวนั่นแหละ
ครับ อืม
นะคะกระเป๋าเงินก็ยังอยู่มีเงินอยู่ในกระเป๋าประมาณ300กว่าบาท
อืม
นะคะ ตำรวจก็เลยไปไล่กล้องวงจรปิดดูก่อน
ครับ
ว่าในละแวกนั้นเนี่ยที่จุดที่พบศพเนี่ยละแวกนั้นมีกล้องตรงจุดไหนบ้างเส้นไหนบ้างอะไรยังไงปรากฏว่า ก็ไปพบนะคะวงจรปิดอยู่ตัวหนึ่งที่จับภาพได้ก่อนมาถึงจุดที่พบศพเนี่ยว่า
อืม
นักศึกษาหนุ่มคนนี้เขาได้ไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็พบว่ามีการไปซื้อมีด
ครับ
นะคะไปซื้อมีดตรงตามกับมีดที่ตกอยู่ข้างศพ นะเนี่ยแล้วก็เป็นภาพเขาเดินออกมาจากห้างแบบนี้
อืม ครับผม
นะคะเสร็จแล้วก็ไล่วงจรปิดไปจนไปพบวงจรปิดอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นว่านักศึกษาคนนี้เขาเดินเข้าไปบริเวณจุดที่พบศพตรงนั้นน่ะ
ครับ
หายเข้าไปเนี่ยคนเดียวแล้วก็ไม่ได้มีใครตามเข้าไปและก็ไม่ได้มีใครเดินออกมา
อืม อืม
รวมถึงตัวเขาด้วยนะคะก็ไม่ได้เดินกลับออกมาก่อนที่จะไปพบเป็นศพว่าอยู่ในพงหญ้าข้างทางแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับผม อันนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเชื่อ
ก็เลยทำให้เจ้าที่ตำรวจคาดว่า
คาดอือฮึ
อ่ะงั้นเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อนแต่ณตอนนี้ทั้งพยานหลักฐานแล้วก็ภาพวงจรปิดอะไรต่างๆรวมทั้งการสืบสวนสอบสวนนะคะก็
อืม <coughs> ครับ อืม
มีเขาว่าอ่ะมีประเด็นในเรื่องของปลิดชีพตัวเองขึ้นมาด้วยนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทิ้งประเด็นฆาตกรรมนะคะ
ครับ ครับผม ใช่แน่นอนนะครับเนื่องจากว่าต้องบอกว่าคดีนี้ยังไม่มีการคลี่คลายนะครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ก็กำลังเร่งทำงานกันอยู่นะครับเพื่อที่จะหาว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเราก็ต้องมาหาก่อนว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
ค่ะ อืม
พอรู้สาเหตุแล้วเนี่ยใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำคือเจ้าตัวไหมหรือมีผู้มากระทำมาประทุษร้ายมาฆาตกรรมนะครับผม
ค่ะ มีผู้กระทำหรือเปล่า ใช่ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมก็เริ่มแรกเนี่ยตั้งไว้3ประเด็นเลยนั่นก็คืออาจจะเป็นการฆาตกรรมแล้วก็การปลิดชีพตัวเองการฆาตกรรมเนี่ยมีย่อยมาอีกว่าเป็นปัญหาส่วนตัวหรือเปล่าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองหรือเปล่า
อืม อืม
หรือว่าเป็นเรื่องที่ ชิงทรัพย์
ฆ่าชิงทรัพย์หรือเปล่าอันเนี้ยก็มี
นะครับผมหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยพี่ตาบอกว่าไม่มีจำนวนเงินสูญหายใช่ไหมแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพอไปตรวจจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าจากการสอบถามพยานต่างๆเนี่ย
เออ ค่ะ อืม
พบว่าเงินในกระเป๋าตังค์เนี่ยหายไป800บาทประมาณนะ
อืมประมาณ 800
ครับผมจนเหลือเงินติดอยู่ในกระเป๋าเนี่ย300 บาท
ประมาณ 300 ค่ะ
ครับผม นั่นแหละก็เลยคิดว่าเอ๊ะเงินจำนวนนี้ไปไหนนะครับแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ตายเนี่ยมีการไปซื้อของซื้อนั่นนู่นนี่ใช่
อืม อาจจะใช้จ่ายไปแล้วก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ครับผมนั่นแหละแต่ว่าทีนี้พอมาไล่เรียงไทม์ไลน์ชัดๆนะครับเมื่อวันเกิดเหตุวันที่13นะครับอันนี้คือวันที่13คือเป็นวันที่ได้มีเบาะแสว่าเขาไปไหนที่ไหนอะไรยังไงนะ
ค่ะ อืมจากคุณแม่นะคะ
ครับผมจากคุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็เล่าบอกว่าวันที่13ลูกชายเนี่ยออกไปตอนประมาณ3ทุ่มนะครับคือมีการโทรเข้ามาลูกชายออกไปนานแล้วแหละออกไปหาเพื่อนบอกว่าจะไปทำการบ้านไปทำรายงาน
อืม ค่ะ เออไปทำรายงานการ
นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กลับเข้ามหาวิทยาลัยเนาะเพื่อที่จะต้องการเรียนต่อนะครับแล้วก็บอกว่าโอเคอยู่กับเพื่อน3ทุ่มเนี่ยบอกว่าจะกลับบ้าน
ค่ะ อืม
นะครับแม่ก็โทรตามพอ4ทุ่มปุ๊บลูกชายไม่กลับบ้านแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้ในวันที่13มีนานะครับผม
ค่ะ อืม
จนกระทั่ง ครอบครัวเนี่ยก็เลยเข้าไปแจ้งความนะครับที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่ตรงที่ตลาดนะฮะตรงข้ามฟิวเจอร์แหละนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งครอบครัวก็พยายามติดต่อแต่ก็ติดต่อไม่ได้โทรหาญาติตามหาโพสต์ทาง Facebook ก็ยังไม่เจอ
ก็ไม่เจอเบาะแส ค่ะ
นะครับจนช่วงเที่ยงรปภ.
ที่จุดเกิดเหตุที่จุดพบศพนะฮะเดินรอบๆแล้วก็เจอว่าเอ๊ะมีอะไรอยู่ในโพรงหญ้า
พงหญ้าเนี้ยมันเป็นรูๆนะมันเป็นโพรงๆ
มีใครมานอนหรือเปล่า
อืม
ก็เห็นเป็นคล้ายๆก็เลยไปดูจนพบศพนะครับผมในวันที่15นะครับทีนี้พอพบศพแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินเข้าไปเพื่อที่จะตรวจสอบพื้นที่นะครับผมแล้วก็ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นลักษณะอย่างนี้ก็ต้องมุ่งเป้าไว้ว่าโอเคแหละเริ่มแรกเดิมทีถูกฆาตกรรมแน่นอน
ค่ะ หรือเปล่า
หรือเปล่านะครับผม
นะคะมีผู้กระทำหรือเปล่า
หรือว่าเป็นการปลิดชีพต่างๆอย่างที่พี่ต้าได้เล่าไปนะครับผมแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้คาดการไว้ว่าจากบาดแผล
อืม
จากร่องรอยหรือว่าพยานหลักฐานณตรงนั้นเนี่ยนะฮะคือน่าเชื่อได้ว่าโอเคแหละอาจจะเป็นการปลิดชีพก็ได้แต่สิ่งที่น่าเชื่อนั่นก็คือร่องรอยการถูกเขาเรียกว่าปาดคอตัวเองอะนะครับผม่แผลยาวหรือเปล่า
ค่ะ อืม ใช หลายคนอาจจะแบบ
แผลยาวหรือเปล่า
มันดูด้วยหลายสิ่งนะคะ
อีกอย่างหนึ่งคือเหล็กพบเหล็กที่บริเวณด้านหลัง
อืมด้านหลัง
นั่นก็คือ ศพเนี่ยนอนทับเหล็กท่อนหนึ่งที่เป็นท่อนยาวนะครับแล้วก็เปื้อนเลือดก็เลยคิดว่าถ้าคนฆาตกรรมอันนี้เราวิเคราะห์นะครับถ้าคนฆ่าตัวตายอย่างหนึ่งเลยคือเขาจะต้อง
อืม
ถ้าฆ่าปาดคอก็ต้องปาดคอตัวเองเลยนะครับอันนี้คือการวิเคราะห์นะฮะคือแล้วก็หมดลมไปนะครับแล้วเหล็กมาได้ยังไง
อืม อือหือ
นะครับหรือถ้าเป็นการฆาตกรรมมีการตีหัวก่อนไหมหรือมีการทุบตีก่อนหรือทำใดๆให้เสียชีวิตจากเหล็กท่อนนี้ก่อน
อืม ค่ะ
แล้วค่อยมาปาดคอเพื่อเป็นการอำพรางอีกทีนึง
แล้วมาจัดฉากหรือเปล่าแต่ตอนนี้ในส่วนของศพเนี่ยก็กำลังส่งชันสูตรตรวจสอบอย่างละเอียดอยู่นะคะเดี๋ยวต้องรอผลชันสูตรที่ละเอียดอีกทีด้วยว่า
หรือเปล่านะครับ นั่นแหละ
ในบาดแผลในร่องรอยของร่างกายเนี่ยจะพบบาดแผลอะไรตรงอื่นอีกไหมเหมือนที่ก้องบอกภายในล่ะเป็นยังไงอะไรต่างๆเดี๋ยวก็ต้องรอผลชันสูตรกันก่อนนะคะ
ใช่ ครับ ครับผมนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของประเด็น กล้องวงจรปิดที่บอกว่าไปซื้อมีดใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
มีอีกกระแสหนึ่งเหมือนกันกระแสข่าวนะบอกว่าเฮ้ยตามจริงเนี่ยมีคนรออยู่ข้างนอกนะ
ใช่เห็นบอกว่าเขาไปกับเพื่อนเห็นบอกว่ามีเพื่อนไปด้วยกันว่าอย่างนั้นนะคะ
นั่นแหละนะครับผม
แล้วก็ซึ่งพอตอนแรกที่มีประเด็นออกไปว่าอาจจะปลิดชีพตัวเองหรือเปล่าเนี่ยครอบครัวก็ไม่เชื่อนะคะทั้งคุณแม่แล้วก็คุณน้าก็บอกว่าไม่เชื่อนะว่าลูกชายหรือว่าหลานเนี่ยจะเป็นคนทำเพราะว่าเดิมทีเนี่ย
ครับ
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวไม่อะไรเลยแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ก็ยังขับไม่เป็นคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยไม่เชื่อเลยว่าลูกเนี่ยจะกล้าที่จะลงมือปาดคอตัวเองแบบนี้แล้วก็แบบกรีดข้อมือตัวเองแบบนี้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาลูกก็ทราบว่ามาเรียนหนังสือแต่ว่าเขาก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะ
ครับ ครับ ครับผม
เหมือนเป็นพนักงานที่ร้านขายของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแต่ว่าคราวนี้สิ่งที่คุณแม่เล่าว่า หลังจากที่รู้ว่าลูกเสียชีวิตแล้วเนี่ย
อืม
แม่ก็ถึงมารู้นะว่า4 เดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นลูกเนี่ยไม่ได้เข้าเรียนเลยนะคะ
อืม อืม
แต่ตรงนี้ก็ไม่มีใครทราบเหตุผล
ครับ
ครอบครัวก็ยังไม่ทราบว่าเอ๊ะแล้วที่ผ่านมา4 เดือนก่อนหน้าลูกไม่ได้เข้าเรียนหนังสือแต่ลูกก็บอกตลอดว่าไปเรียนเนี่ย
ครับ
แล้วลูกหายไปไหนไปทำอะไร
อืม
ตรงนี้ยังไม่มีใครตอบได้นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าที่ตำรวจจะมีการเชิญตัวนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆเนี่ยให้มาสอบปากคำมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าในการใกล้ชิดกับผู้ตายเนี่ยแหละในมุมที่ไม่ใช่ครอบครัวเนาะ
อืม ครับผม ใช่ อืม
ผู้ตายเนี่ยลักษณะนิสัยเป็นยังไงมีพฤติกรรมยังไงบ้างหรือว่าทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ
ครับผม อืม อืมใช่ครับโดยเฉพาะเพื่อนกลุ่มสุดท้ายที่
ค่ะ
มีการบอกว่าไปทำรายงานกันเนี่ยนะฮะ
ด้วยการ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็พยายามตามตัวนะครับเพื่อที่จะมาสอบสวนอาจจะมาสอบสวนได้บ้างแล้วบางคนนะครับแต่ว่ามีบางคนที่ยังไม่มานะครับผมเจ้าหน้าที่ก็ต้องติดตามตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมแต่ว่าคดีนี้นะครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าถ้าทุกอย่างจะชัดเจนได้นั่นก็คือต้องอาศัยถ้อยคำจากผู้เชี่ยวชาญนั่นก็คือผลนิติวิทยาศาสตร์นะครับผลชันสูตรศพว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช
เป็นยัง่ไงนะครับสาเหตุจากร่องรอยบาดแผลเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่
อืม
นะครับผมเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
คนผู้กำกับนะครับ
มันเป็นประเด็นแค่สงสัยว่า นะครับอาจจะเป็นการนะครับฆาตกรรมหรือนะครับฆ่าตัวตายเท่านั้น นะบทสรุปที่ดีที่สุดก็คือนะครับคำให้การของผู้ชำนาญการ ของแพทย์นิติเวชหมอจะเป็นคนบอกได้ว่าเรื่องนี้บาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร นะครับมันเป็นไปได้หมด นะครับกับสองนะเพื่อนสนิทตอนนี้ นะเพื่อนที่เคยไปมาหาสู่เคยมาส่งที่บ้าน ยังตามตัวไม่เจอ นะครับนะมีชื่อมีอะไรอยู่ในตัวและมีเบอร์โทรศัพท์นะกำลังติดตามเอาตัวมาสอบปากคำ แล้วก็สามกล้องวงจรปิดคงต้องให้แม่มาดูแล้วครับ ให้พ่อให้แม่มาดูกล้องวงจรปิดที่เราเก็บได้ นะครับว่า ไม่มีคนร้ายเดินตาม นะลูกชายของคุณแม่ไปเลย นะครับมีล้วนๆเลยลูกชายคุณแม่เดินเข้าป่ากก แล้วก็เงียบหายไปนะครับแล้วเราก็เก็บกล้องยาวมาเลยว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเดินเข้าไปแล้วก็ไม่มีใครเดินออกมา อันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่จะใช้มาประกอบการพิจารณาได้ นะครับแล้วก็เชื่อว่าคุณแม่ถ้าเห็นอย่างนี้ก็อาจจะรับได้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนี่ในเรื่องของการฆ่าตัวตายนะ ส่วนเรื่องคนร้ายอยู่ในป่ากกเนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดมันนะ อาจจะอยู่ในนั้นก็ได้นะครับอันนี้เราก็ไม่ได้ไปตัดประเด็นนี้
นี่แหละครับผม
นี่ก็เป็น เสียงของผู้กำกับสภ.
ครับ
ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะคะ
ครับผม
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละมาช่วยกันดูกล้องวงจรปิดด้วย ให้ดูเลยว่าสิ่งที่ตำรวจเก็บได้มันเป็นแบบนี้นะทำไมถึงมีการตั้งประเด็นว่าอาจจะปลิดชีพตัวเอง
อืม ครับ ครับผม
ก็เพราะว่าเห็นว่าเขาเดินเข้าไปในจุดที่พบศพเนี่ยคนเดียว แล้วก็ไม่มีใครตามเข้าไป รวมทั้งไม่ได้มีใครเดินกลับออกมา
อืม
แล้วตัวเขาก็ไม่ได้เดินกลับออกมา
ครับผม
อย่างที่บอกไปนะคะ
แต่ว่าเรื่องฆาตกรรมก็ยังไม่ตัดทิ้งเช่นเดียวกันเนื่องจากว่า
ก็ยังไม่ตัดทิ้งเดี๋ยวหารวบรวมพยานหลักฐานต่อค่ะ
เพราะว่าตำรวจก็บอกว่าเอ้ยอาจจะมีคนร้ายซุ่มอยู่ในพุ่มนั้นหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราต้องตามต่อนะครับเนื่องจากว่าคดีนี้ก็มีเงื่อนงำค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเราต้องมาพิสูจน์กันนะครับว่า
หรือเปล่า ค่ะ
แท้จริงแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามต่อจนรู้ความจริงนะครับผมไม่นานไม่นาน